แล้วก่อน โอเค อ่ะสวัสดีนะครับ
เดี๋ยวเพิ่ง
สวัสดีนะครับ ก็ วันนี้จะมาสอนนะครับ การหาระยะโฟกัสนะครับ แบบถูกวิธีนะครับ คือณตอนนี้นะที่ผมเคยใช้นะ เลน Lazada หรือ Shopee เนี่ย เวลามันเสียเนี่ย ระยะโฟกัสมันจะเปลี่ยนไป ระยะโฟกัสมันจะเปลี่ยนไปเลย มันจะกลายเป็นเลนส์ยาวทันทีเลย อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร เมื่อสารเคลือบหลุดอ่ะ จากจุดที่มันเคยเล็กๆใช่ไหมอย่างเงี้ย เราไล่แล้วอ่ะ สมมุติเราไล่ หาไม่เจอ ถูกไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูวิธีการหานะครับ ก่อนอื่นนะ เราปรับแกน Z ให้ลงไปให้ได้ระยะความลึกสักหน่อยนะครับ จากนั้นหากระดาษหรือไม้นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเลนอะไร ประมาณนี้ แล้วก็หาอะไรลอง หาอะไรลอง หาอะไรลอง หาอะไรลองเนี่ยในที่เนี้ย ให้มันติดกับหัวไปเลยนะครับ ติดกับหัวไปเลย เสร็จแล้วจากนั้นเราลากเส้นสี่เหลี่ยมนะครับยาวๆโดยการ preview ก็ได้ cut scale ก็ได้นะครับ cut scale เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะลอง cut scale ดูแล้วกัน cut scale ก็อันนี้ clip box run box ต้องเป็น clip box มันเริ่มไม่นี่ไปแป๊บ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 ไฟเบาไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขยับมาก่อน origin ตั้งจุด origin ใหม่ ตั้งจุด origin ใหม่ ให้มันใกล้หัวที่สุดนะครับ ระยะให้มันใกล้หัวที่สุด เพื่อให้เราได้รู้ตำแหน่งมันนะครับ คราวนี้ clip box ใหม่ เดี๋ยวเพิ่มไฟก่อน เพิ่มไฟก่อน อันนี้20จัดไป ดาวน์โหลดมาอ่ะ คราวนี้มา clip box
กูทันไหมเนี่ย
ปืนอ่ะ คราวนี้มาดูนะครับ ที่ผมให้ลากยาวๆไว้ก่อนอ่ะ คือเราไม่รู้ว่าโฟกัสเราอ่ะ มันเปลี่ยนมันเพี้ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ จุดที่อยู่ติดหัวนะครับ เห็นไหมครับ เส้นที่อยู่ติดหัวนะครับ มันจะเป็นเส้นใหญ่นะครับ แล้วมันก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลง จนมันได้ระยะโฟกัส ช่วงที่เป็นระยะห่างนี่คือช่วง เล้งที่มันสามารถตัดได้นะครับ พื้นที่ประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวให้เราเลื่อนหัวมา ขยับมาประมาณนี้นะครับ ถ้ามันหลุดโฟกัส มันก็จะเริ่มเส้นใหญ่ขึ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 ้น
อ้าว
อันนี้ท่อลม
ไม่ได้เอาสายลมมองไม่เห็นมันบัง
อ๋อ โทษที โทษที นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการหาระยะโฟกัสที่ถูกต้องนะครับ คราวนี้เราก็มาเลื่อนหัวนะครับ คราวนี้เราก็มาวัดว่าระยะหัว กับชิ้นงานเนี่ย มันห่างกันเท่าไหร่นะครับ มันก็มีนะครับ มันก็มี หลายหลายเลนส์นะครับ ให้เราเลือกให้มันเหมาะกับงาน เลนส์สั้นนะครับ ก็มันจะเหมาะกับงานแกะสลักนะครับ เลนส์ยาวก็เหมาะกับงานตัดนะครับ ถามว่าเลนส์ยาวเอามาแกะสลักได้ไหม ผมลองดูแล้วนะครับ ได้ครับ แต่อาจจะ ความสวยหรือความคม อาจจะสู้เลนส์สั้นๆไม่ได้นะครับ หรือเลนส์ standard ที่มันมากับเครื่องเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิธีการ ดูแล maintenance แล้วก็ การ เลือกเครื่องมือสองนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ ว่าเรามีวิธีการเลือกเครื่องเลเซอร์อย่างไรนะครับ ในการเลือกซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ไงวันนี้ก็ ขอบคุณครับ